สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง วันนี้ก็มาพบกับคุณ KruEve อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องสระอุ อ่าคราวที่แล้วสามสระ อะไปแล้วนะคะอะจำสระอะได้ไหม อะอิอึวันนี้เรามาสระอุนะคะอ่ะสระอุของเราใช้อย่างไรอ่ะมาดู สระอุเขียนแบบนี้นะคะ เขียนแบบนี้นะคะสระอุ สระอุนะคะสระอุจะเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นเช่นจออุจุกออุกุพออุผุอ่ะ กอไก่อย่างนี้สระอุจะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะอ่าอยู่ข้างล่างแบบนี้นะ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวเช่นพอลออุพุสระอุก็จะอยู่ตัวที่สองเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้มาดูสระอุเขียนยังไง หนึ่งสองสามอุ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนี่นะคะมีหัวแล้วก็มีขีดลงมาขีดผอมๆนะคะขีดตัวผอมนะขีดตัวผอมอ่ามาฝึกอ่านกันค่ะ กอไก่สระอุสะกดว่า กออกออุอุอ่านว่ากุ ปอปลาสระอุสะกดว่าปอปออุอุอ่านว่าปุดอเด็กสระอุสะกดว่าดออดออุอุอ่านว่าดุ กออุกุ ปออุปุดออุดุ อ่ะมาอ่านกันดีกว่าค่ะ จออุจุ กออุกุ สออุสุ ผออุผุ ทออุทุ รออุรุนออุนุ ยออุยุพออุผุ กออุกุ สออุสุ ผออุผุนะคะเช่นอะไรฟันผุทออุทุก็เช่นสาธุ รออุรุ นออุนุยออุยุเช่นอะไรคะพายุอ่า พออุผุอ่านะคะอ่ะ ต่อไป ทีนี้มาดูสระอุที่มีตัวสะกดเช่นกอไก่สระอุมีตัวสะกดดอเด็กนะคะอ่านว่ากออกออุอุดออดอกออุดอกุด กออุดอกุดนะคะ จอจานสระอุดอเด็กจออจออุอุดออดออ่านว่าจุด จออุดอจุด อ่ะ ทีนี้มาฝึกอ่านกันต่อค่ะ กออุดอกุด ชออุดอฉุดบออุบอบุบ ยออุบอยุบ ทออุบอทุบ จออุกอจุก บออุกอบุบคออุกอคุกตออุงอตุง ยออุงอยุงลออุงอลุงกออุนอกุล ขออุยอขุย คออุยอคุย ลออุงอลุย รออุงอรุงไม่เอกรุ่ง พออุงอพุงไม่เอกพุ่ง บออุงอบุงไม่โทบุ้ง ออุมออุมไม่โทอุ้ม คออุยอคุยไม่โทคุย พออาพายออุยุ พายุ นออำนำไม่โทน้ำ พออุพุ น้ำพุ ฝออาฝา ผออุผุ ฝาผุ ผออะกอผัก บออุงอบุงไม่โทบุ้ง ผักบุ้ง ทีนี้มาฝึกอ่านประโยคสระอุนะคะ พอพอไม่เอกพ่อ จออะบอจับ ปอลออาปลา ดออุกอดุก พ่อจับปลาดุก มอแอแมไม่เอกแม่ ซออือซื้อไม่โทซื้อ ทออุทุ รอเอียเรียเรียนอเรียน แม่ซื้อทุเรียน นอองอนองไม่โทน้อง ลอเอนอเลนไม่เอกเล่น ตออุกอตุกไม่ ตีตุ๊ก ตออาตา น้องเล่นตุ๊กตา นออำนำไม่โทน้ำพออุพุ น้ำพุ อันนี้นะคะ น้ำพุ ตออะงอตังไม่โทตั้ง อยอูยูไม่เอกอยู่ นอไอใน สออัวนอสวน น้ำพุตั้งอยู่ในสวน มอแอแมไม่เอกแม่ ออุมออุมไม่โทอุ้ม อุ้มนะคะ นี่แม่อุ้มนะคะ ลออูกอลูก แม่อุ้มลูก อ่ะ จบแล้วนะคะ สระ อุนะคะ จออุจุเนี่ย สระอุจะอยู่ด้านล่างนะคะ หออุหุ อ่า ปออุปุ ถ้ามีตัวสะกด ถ้ามีตัวสะกดก็จะเป็น จออุดอจุด ยออุงอยุงนะคะ อ่า เด็กๆก็ฝึกอ่านทำใบงานนะคะ แล้วก็อ่านในแบบเรียนเร็ว ส่งคลิปมาด้วยนะคะ วันนี้KruEveก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันสระต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ